วันที่ 17 มิถุนายน 2565 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จัดโครงการติดตามและประเมินผลจากการดำเนินโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ในพื้นที่บริการของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนท้องถิ่น สู่การบูรณาการเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ระยะปลายน้ำ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์มาลินี จุฑุปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิดโครงการ ณ อาคาร 25 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มีคณาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการยุทธศาสตร์ ตัวแทนหน่วยงานราชการ ผู้นำชุมชน และตัวแทนประชาชนจากพื้นที่รับผิดชอบ เข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนกว่า 80 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสรุปผลการดำเนินโครงการ และแสดงผลงานเชิงประจักษ์ของทั้ง 39 โครงการ เป็นเวทีพบปะพูดคุย และแลกเปลี่ยนระหว่างคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กับองค์กรภาคีเครือข่าย และพี่น้องชุมชนผู้ร่วมพัฒนาในพื้นที่ดำเนินโครงการ และเพื่อให้องค์กรภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่บริการวิชาการ ได้ทราบถึงนโยบายและยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สามารถร่วมวางแผนขับเคลื่อนงานต่างๆ ไปสู่เป้าหมายการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โดยกิจกรรมในโครงการประกอบไปด้วย การแสดงผลงานนิทรรศการโครงการยุทธศาสตร์จำนวน 39 โครงการ การเสวนาเรื่อง Reinventing HUSOC and BRU สู่ยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยพ่อคำเหลืองภาษี ผู้ทรงคุณวุฒิของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ดร.พิสมัยประชานันท์ ผู้ช่วยอธิการบดี รองศาสตราจารย์ ดร.อัครพล เนื้อไม้หอม คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และนายพิชาญ ดัดตนรำ หรือช่างดำกินแดด ปราชญ์ชาวบ้าน และการจัดบูธแสดงผลงานและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลงานผ่านภูมิปัญญาท้องถิ่น จากชุมชนผู้ร่วมพัฒนาในพื้นที่ 4 อำเภอ ซึ่งเป็นพื้นที่บริการวิชาการของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์